เจ็ดคิวแล้วนะเว้ยเหมือนกูยิงคนเดียวอ่ะ ตาเนี่ย บี อาร์ หน่อยโอ้ยเหี้ย พิมพ์พิมพ์ไม่มีสมองมาอยู่แล้วกูก็เล่น บี อาร์ อยู่นี่ไง นี่ไง บี อาร์ เนี่ยเนี่ย บี อาร์ เนี่ยเล่น บี อาร์ หนักใจจริงนี่ไง บี อาร์ เล่น บี อาร์ หน่อย เห็นกูเล่น พี วี พี หรือไงมีสไนนี่ไม่ใช่ พี วี พี นะ BATTLE เนี่ยแหละครับ ได้ airdrop จาก BATTLE เออ หนักใจกับมึงจริงๆผมติดตามพี่ตั้งแต่สามร้อยห้าสิบ sub ขอบคุณมากครับ ไปเลยไหม ยิงเยอะแล้วเนี่ยตาเนี่ย ยังมีคนมาหลังเราอีกเหรอวะ ไอชุดขาวเนี่ย ไอเชี่ยนี่มันแสนรู้ไอสัตว์ เล่นเสี่ยวหน่อยพี่เล่นเสี่ยว เอาไงวะ เล่นเสียวเสียวเหรอ เสียวเสียวหรือเสียวเสียว อย่างนี้ต้องเกี่ยวเบ็ดครับผมมันจะได้เสียวมันจะได้เสียว เกี่ยวกันไหมไม่เกี่ยวกันนะ ไม่แตก แตก เสียงดันสนั่นทันใด อังกอร์ แหม ยังคอกูอยู่นะ ฟ้าผิดปริตแปรปรวนทันใด อังกอร์ กระโดดโดนลูดแน่กูไอ้เหี้ยเอ้ย เชื่อไหมกูจะโดนลูด โหมันยิงกันลั่นเลยวะเฮ้ย ถ้าโดนดักก็ตายอะแค่นั้นแหละคิดอะไรเยอะ โหไม่แตก เป็นไปได้ไงเว้ย damage ร้อยสี่ห้ายิงตัวนัดเดียวไม่ตายเว้ย ก็ธรรมดาเหรอวะ มันต้องยิงหัวครับยิงหัวนัดเดียวตายชัวร์ๆมาทันไม่ทันครับผม ท่านท่านท่าน ท่านบอท่านดี ท่านบอท่านดี อันนี้มันเคาะเราเฉยเลย อู้ยิงไม่โดนเลยวะ เข้าหีละเข้าหีละ มาครับ แตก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  เข้าหีเข้าหีเขาเรียกว่าเข้าหี ทางขวาหวังว่าบอมมีเดอร์ มันมีหน้าเราตัวหนึ่งครับผม แล้วก็หลังหินด้านล่างตัวหนึ่ง มันพวกกันหมดเลยวะทำไงดีวะ แตกไปเซ่ศาสตร์ หน้ามึงอะยังหน้ากูยังไงเออ ถอยแล้วโอ้โหสิบคิวอะครับมาเนี่ย สิบคิว ถ้ามึงรู้มึงก็ stream snipe แล้วว่ากูอ้อมซ้ายเนี่ย เฮ้ ก็มาดิครับ โอ้ยแม่งหนักอยู่เว้ย ทำไมนั่นมันโง่จังวะ อ่ะกูยอมตายเว้ย สิบเอ็ดคิวอะครับ บอกเลย